ค่ะนี่นะคะสาขาช้างคลานนะคะ โอ้มีนี่ด้วย เราก็จะมากินสวัสดีค่ะหมูกระทะช้างเผือก เจ้า เปิดกี่โมงอ่ะ
เปิด4 โมงครึ่ง
เปิด4:30ปิดถึงกี่โมงเปิดถึงกี่โมง
ตี 1
ตี 1:30โอเคโอเค ให้กินรวมน้ำหรือเปล่า219นี่รวมน้ำไหม
รวมหมดเลยค่ะ
รวมหมดแล้วใช่ไหมโอเค219รวมหมดนะคะ เอาบรรยากาศตรงไหน เอาใกล้ๆตู้เลยเหรอโอ้ใกล้ของเลยเหรอมา เอาเต็มเต็มเต็ม นั่งตรงนี้เลย โอ้ป้าน้ำตาลตกเหยียบอย่าเหยียบนะป้าติดตีน
นี่อันนี้
ป้ามันติดตีน มันติดตีน
อันนี้เนาะ
มาลูกมาแม่ลูกมาเด้
นู่นหมอกไปเหรอ
มันติดตีนติดเท้า นั่งนี่
นู่นสองโต๊ะนั่นแหละ
นั่งได้เนาะนั่งได้เนาะ
ตัวนี้คนอ่ะ
นั่งเถอะเออนั่งเถอะป่ะ ค่ะ
เอากี่เตาเอาสองเตาเลยนะ
ไม่ชาร์จเพิ่มใช่ไหม ฮะ
สี่คน
สี่คน
จะเอาเป็นสองเตาได้
ได้ใช่ไหมเออพอดีว่าพ่อแม่ลูกคนละเจ้าเดี๋ยวแย่งกันกิน
ได้ สองเตา
ปลาตักเลยปลา น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มก็น่าทานมากเลย โอ้มาเปิดเลยนะเนี่ยซิงเลยนะป่ะ <laughs> มาเปิดซิงเลยนะป่ะ เปล่าไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ โอ้มีเพลงด้วย มีเพลงด้วยติดลิขสิทธิ์แน่เลย <laughs> ตายหาละกู
นี่เหรอคือ
เกลือ เกลือและน้ำตาล มีการชิมด้วย น่ะนั่นน้ำตาล นั่นเกลือ น้ำปลาถามเขาได้ น้ำปลาไม่มีเหรอ
นี่แล้วไง
นั่นไงขวดนั้นไม่ใช่เหรอ ขวดไอ้ใหญ่ๆนะ ขวดใหญ่ๆนะป่าน้ำปลา เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ถ้วยมันมีที่ไหนลูกถ้วยที่ตักอ่ะ
ถ้วยที่เฮาเนี่ย
อ๋ออยู่ที่โต๊ะเฮาอ่ะ
แม่นๆในตะกร้า
อ๋อ ถ้วยในตะกร้า ถ้วยในตะกร้าเฮา เขาเตรียมให้เป็นชุด อ๋อ ลองดูก่อน ถ้วยในตะกร้า มีอะไรมั่งนะ หมูสามชั้น ปลาหมูสามชั้นไปเผื่อนะแล้วเนี่ยถ้วยเออนะ นนนะ สองคน
นี่ไง
เออแล้วก็เอา
นี่หมูหมัก
เออหมูหมักอ่ะ
เอาป่ะ
2 ชั่วโมงนะ
เออนี่หมู
แล้วนี่ เออ นี่เหรอ อืมหน่อยเนี่ย
นี่เลย เออ
พอ ไปกินให้หมดก่อนเดี๋ยวคนอื่นเขาจะได้กิน โอ้แล้วไม่ได้เอาหมูสามชั้นมานะ มากินด้วยกันค่ะ FC
ลุงบอกว่าแบบเอาน้ำนะคะเดี๋ยวหนูตักให้
ฮะ อะไรนะ
เอาน้ำอะไรเดี๋ยวหนูไปตักให้
น้ำมันมีน้ำอะไรมั่งลูก เอาน้ำพันช์พีช
ฉันเหรอ
เออน้ำพันช์ น้ำพันช์สมูทตี้อร่อยไหม
อร่อยอร่อยค่ะสตรอเบอรี่อร่อย
เอาสตรอเบอรี่
แนะนำสตรอเบอรี่แทน
เอามาชิมก่อนนิดนึง
ลุงเอาน้ำอะไรมาคะเดี๋ยวหนูไปเอาให้
ลุงเอาน้ำอะไรน้องจะไปตักให้
เนี่ยอะไรอะเทอราปี
สเลอบี้สมูทตี้
เอาของป๊อปแบบ
อืม
น้องจะเอาอะไร
เอาเนี้ยอร่อยลูก อร่อยมาก โอ้โหโห มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ หมูกระทะ219รวมหมดทุกอย่างนะคะ โอ้ ร้านเปิดตั้งแต่4 โมงนะคะ5 โมงนะพอดีอะ ขอบคุณค่ะ thank you จ้ะลูก ป้าไม่เอาไอ้นั้นมาด้วยอะ มันหมูอะ มันหมูมาวางตรงกลางเนี่ย เออมันไหม้อ่ะ นะกินหมูกระทะด้วยกันนะคะทุกคน ลุงไปทำทัวร์บอกหิวข้าว <laughs> โอ้ยโอ้ยตบหน่อยตบหน่อยหนู
เอามันหมูมา
ตบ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 หลังแขนอะโอ้ยุงอะ
อะไร
ขอบคุณค่ะ ฮะ
เอาคุกกี้เนี่ยแหละค่ะเอามันเอาฝาหน่อย
ไม่ไหนอะป๋าสามชั้นบางกลางเออนะ ที่คีบนั่นเหรอลูกคนละอันนะป๋านี่ ที่คีบ ทานหมูกระทะด้วยกันนะคะ อาจ้างานนี้อาป๋าทานได้หมด <laughs> ป๋าไม่เอาผักเลยเหรอ เอานั่นให้ลูกให้น้องอันหนึ่งดิ
อะไร
อะไรนะ
เอาอะไร
อืม แล้วก็ปลาหมึกไข่มีไหน
เออหนูไม่แน่ใจค่ะหนูไม่เคยหาความ ไม่อยู่ใช่ไหม
นี่เลย
ไหนปะ
ไม่รู้ดิ
ทานด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ
ก็มีนั่นซอสเติมมัน
ฮะ
เติมพริกรสพริกอะไรอ่ะ
อะไรนะ ไม่ปรุงแล้วน้ำมันมีมันไม่ต้องปรุงแล้วมั้ง อืม ไม่ต้องใส่แล้ว จิ้มน้ำจิ้มก็พอ อืม
หนาว
บ๊ายบาย
ต้องมานั่งนี่สิ
หันหลังได้ดีละ มากินหมูกระทะด้วยกันค่ะ
ดีจนใจเอ้ยกินอะไรดีว่า
ฮะอะไรนะ อะไรนะ
ก็พอดีจะกินอะไรดีว่า
<laughs> กำลังคิดอยู่ใช่ไหมว่าอยากกินอะไรวะ
หิวข้าวอ่ะ
หิวข้าว พอทำทัวร์ทำทัวร์อดใช่ไหม <laughs> ทานข้าวด้วยกันค่ะ นี่ของก็เยอะนะคะที่กว้างขวางโอ้
เอาอย่างเดียวเหรอ
หมูกระทะ
ไก่หมูนุ่ม
ช้างเผือก
นี่ไงหมูนุ่ม เอาสักคอมาถึงคอ
เรามาดู เรามาดูลุงกิน